นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา ฟังธรรม ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนี้เป็นของดีวิเศษ พระพุทธเจ้าตัดกิเลสได้เพราะพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชร ในวันเวลาที่พระองค์นั่งภาวนา ใต้ต้นไม้โพนั้น การนั่งสมาธิภาวนานั้น ต้องฝึก ไม่ฝึกก็ไม่ได้ไม่ฝึกก็ไม่เป็น คือหัดนั่งด้วยตนเองนั่งในหมู่ในคณะ เมื่อถึงเวลานั่ง แม้เราอยู่ที่หลับที่นอนของเราก็หัดนั่ง เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา ถ้าไม่เคยมันก็ดูว่าขัด แต่มันก็ไม่ขัดเพราะว่าขามันไม่ว่า ใจมนุษย์คนเรา มันว่า ว่าขาข้าพเจ้ามันขัด ขามันว่าหรือไม่ ขามันเฉย ใจคนเรามันไม่เฉยไม่สงบ ไปว่าขามันเจ็บ แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย ขาขวานี่มันก็ไม่ว่ามันเจ็บ ไม่ว่ามันขัด ขามันไม่มีปาก มนุษย์คนเรามันมีปาก ถ้ามีปากอย่างเดียว ไม่มีหัวใจปากก็พูดไม่ได้ หัวใจดวงใจ นั่นแหละ มันว่าขาขวาก็ขัด ไม่ว่าแต่ขาขาขวาผัดขัดกิเลสมันก็ขัดในใจของตัวเอง แล้วก็เอามือขวาทับมือซ้าย นั่งอย่างนี้ถ้าเราดูให้ดีแล้วจะเห็นว่าเรียบร้อยดี เอามือทับกันไว้คือไม่ให้ มือไปที่อื่นแขนไปที่อื่น เรียกว่าให้อยู่ในท่าสงบ เมื่อร่างกายนี้เขาสงบแล้ว แข้งขา สงบ มือทั้งสองสงบ ตาทั้งสองก็สงบคือว่าหลับตา ความจริงนั่งภาวนา มันไม่มีภัยอันตรายใดๆ ตานี้มีไว้สำหรับ ร่างกายจะเคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอน ต้องใช้ตาถ้าไม่เอาตาดูก็ พาให้ร่างกายเจ็บปวดทุกขเวทนา บางคนก็แข้งหักขาหักเพราะอะไรเพราะลืมไม่เอาตาดู เรานั่งอย่างไรเรายืนอย่างไรเราเดินอย่างไรไปมาอย่างไร ไม่เอาตาดูเวลาเคลื่อนไหวไปมา คนเราธรรมดาบางคราวบางสมัย นั่งอยู่ดีๆเวลาจะลุกขึ้นไม่ดู ข้างบนเอาศีรษะเอาหัวไปชนไม้บ้าง ชนก้อนหินบ้างตำไอ้โน่นตำไอ้นี่บ้าง ทีนี้เมื่อมันตำแล้ว ก็เข้าใจว่าก้อนหินหรือไม้มาตำศีรษะเรา ไม้นี่มาอยู่ที่นี่ทำไม บางคนก็โกรธให้ไม้ ทุบต่อยตีไปตามเรื่อง ความจริงเรามีตาไม่ดูมีหูไม่ฟังธรรม เราต้องเอาตาดูเวลาเคลื่อนไหวไปมา ไม่อย่างนั้นก็เอาเท้าเอาตีนไปเหยียบขวากเหยียบหนาม จนถึงเข้าโรงพยาบาลก็มี เพราะอะไร เพราะว่าไม่รู้จักการใช้ตา เวลาท่านสอนให้หลับก็ลืมตาเสีย เวลาท่านบอกว่าให้ลืมตาดูร่างกายก็ไม่ดู ไปดูที่ไหนที่เบาก็ไม่รู้ อันนี้คือว่าใช้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ถูกจังหวะไม่ถูกลักษณะ จึงเกิดความไม่รอบคอบขึ้นมา เมื่อเรานั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำใจของเราทุกดวงใจทุกคนให้เป็นใจเพชรใจกล้า กล้าละกิเลสความโกรธในใจให้หมดไปสิ้นไป กล้าละกิเลสความโลภในใจให้หมดไปสิ้นไป กล้าละกิเลสความหลงในจิตในใจให้หมดไปสิ้นไป ด้วยการ ภาวนาพุทโธก็ดี ธัมโมสังโฆก็ได้ หรือภาวนานึกถึงมรณะภัยคือความตายที่จะมาถึงตน อันความตายจะมาถึงตนนั้น พระพุทธเจ้าสอนไว้ตรัสไว้ว่าให้นึกบ่อยๆ เพราะว่าความตายนั้นมันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ ยิ่งในโลกสมัยนี้นั้น ยวดยานพาหนะ ที่มนุษย์คนเรานำไปมา ก็มักจะเกิดเป็นภัยอันตราย อุบัติเหตุเสมอเสมอ ชีวิตของคนเรานี่น้อยไม่ใช่มาก แล้วไม่ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าโดยว่าเราจะตายแบบนั้นเราจะตายแบบนี้นะ ไม่มีป้ายบอก จะรู้ได้ก็เมื่อเวลามันตายไปแล้ว แต่คนที่ตายไปแล้วมันก็หมดไปแล้ว คนที่ยังก็รู้ว่าคนนั้นตาย รถชนกันบ้าง ตายตกเครื่องบินบ้าง ตายจมน้ำบ้าง ฤดูฝนก็ตายจมน้ำตาย แล้วยังมีความตายที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกัน เมื่อความอิจฉาพยาบาทมีก็ฆ่าฟันลันแทงกันประหัตประหารกัน ด้วยกาย ด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์ ด้วยเครื่องเบื่อเครื่องเมา นี่คือว่ามันมาจากจิตใจไม่สงบไม่ภาวนาไม่ละกิเลส จึงไม่มีญาณไม่มีความรู้ล่วงหน้า จึงให้ภาวนาให้ดี รวมจิตใจให้สงบตั้งมั่น มรณังเมภวิสติให้มันนึกถึง เวลามันมาถึงเข้าแล้ว ไม่มีทางแก้ สมัยนี้มันเป็นสมัยตายหมู่ ตายคนเดียวไม่พอ ตายคนเดียวไม่ได้ ก่อนที่จะตายก็ไปเป็นหมู่เป็นคณะ ไปรถยนต์ รถยนต์เต็มคันรถ คนเต็มคันรถ เวลารถเกิดอุบัติเหตุ ที่เราคิดว่าจะไม่ตายละอุบัติเหตุในรถนี่ไม่ได้ มันตายได้ แต่เราจะไปแก้เอาเวลาตายนั้นแก้ไม่ได้ ต้องแก้เวลานี้ แก้เวลานี้ก็คือให้ตั้งใจ นึกถึงมรณะภัยคือความตาย ว่ามันจะมาถึงเราเมื่อใดเวลาใดได้ทุกเมื่อ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่ามันตายได้ทุกลมหายใจเข้า มันตายได้ทุกลมหายใจออก ก็คือว่าเมื่อเวลามันจะตายเข้ามันตายได้ทุกเวลาทุกชั่วโมงนาทีวินาที ถ้าเกิดมาแล้วก็ต้องตายแน่ๆ เหมือนกำปั้นตีดินเขาไม่ผิด ต่างแต่ว่าช้าเร็ว ต่างกันเท่านั้น แล้วพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้นิ่งนอนใจให้นึกให้เจริญเตือนจิตเตือนใจของตัวเอง ถ้าใจของเรายังประมาทอยู่ เข้าใจผิดคิดว่าเราไม่ตาย ว่าความตายยังห่างไกล เกิดความประมาท เมื่อเกิดความประมาทขึ้นมาแล้ว ความตายมาถึงเข้าก็ร้องไห้น้ำตาไหล มันแก้ไม่ได้ เมื่อจิตภาวนามองเห็นว่าความตายมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกจิตก็ต้องนิ่งแน่วอยู่ภายใน ไม่ต้องวิตกวิจารใดๆ เมื่อได้เวลาแล้วก็พร้อมที่จะตาย มันถึงเวลาหรือยังตามใจของเรา ถามดู ถ้าตายวันนี้จะพอใจไหม ตายแบบอุปัทวเหตุพอใจไหม ตายเจ็บไข้ได้ป่วยพอใจไหม ตายให้ผู้อื่นฆ่าฟันทุบตีแทงให้ตายชอบไหม ไม่ชอบ ไม่ชอบทำอย่างไร ก็ภาวนาตายไว้ก่อน มันจะมาไม่ไหน มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดเวลาใด เราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องอนาคต เวลาความตายมาถึงมันมาถึงเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้นั่นแหละ ไม่ใช่มันอยู่อนาคตความตายนั้น ดูลมหายใจเข้าออกมันมีอยู่ที่ไหนก็มีอยู่ที่จมูกนี่แหละ มันมีอยู่ที่นี้เวลามันจะแตกจะตายมันก็ตายในเวลาปัจจุบัน เวลาภาวนาของเราทุกดวงใจก็ภาวนาเพียรเพ่งอยู่ในเวลาปัจจุบัน ให้รู้แจ้งอยู่ในปัจจุบัน ไม่ให้อารมณ์สัญญากิเลสตัณหาในจิตใจของเราเข้ามาทับถมจิตใจของตน จนใจเกิดสับสนขึ้นมาวุ่นวายภายนอก ท่านจึงให้กำหนดมรณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออก และลมเข้าไปก็ตามลมเข้าไป ว่ามันไปถึงไหน แล้วเวลาลมออกมา มันจะผ่านออกมาผ่านจิต คำว่าจิตว่าใจมันอยู่ที่รู้อยู่นั่นแหละ เวลาลมเข้า ถ้ามีสติก็รู้ว่านี่เป็นลมเข้า ถ้าขาดสติก็ไม่รู้ มีสติจึงจะรู้ เวลาลมออกมา ลมนั้นมันจะผ่าน ผ่านดวงจิตผู้รู้อยู่นั่น ออกมาเป็นอารมณ์หายใจออก ลมหายใจเข้าออกนี้ ถ้าเราตื่นแล้วก็เข้าใจว่าเราเป็นผู้สูดลมหายใจ ความจริงอนาปาลมหายใจนี้ มันทำงานเองเป็นอัตโนมัติ ดูเวลาคนเรานอนหลับ มันยังหายใจเองได้ หายใจเข้าไปสูดลมเข้าไป ปล่อยลมออกมา แม้จิตใจจะหลับไหลไปแล้วก็ตาม อนาปาลมหายใจเขาก็ทำงานตามหน้าที่อยู่ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้หายใจเองแล้วตายแต่นานแล้วเวลานอนหลับไม่ได้หายใจ ไม่รู้ว่าหายใจไม่หายใจ แต่มันก็ หายใจแทนไว้อยู่อย่างนั้นแหละ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการนึกถึงความตาย ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าและออก มันเป็นการถูกต้อง เพื่อความไม่ประมาทมัวเมา มีความตั้งใจมั่น ว่ามรณังเมภวิสติ เมก็เรา มรณะมรณังก็ความตาย เราจะต้องตาย มันตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก ตายได้ทุกเวลา แต่จิตใจนี้อาศัยความประมาท ตั้งไม่มั่น จิตใจไม่ใสสว่างพอจึงไม่รู้ โดสิ่งที่มันตายมาโดยลำดับ แต่คนเราเขาไม่เรียกว่าตาย แต่แท้ที่จริงมันก็ตาย ก่อนที่เราจะมาเกิด ก็ไปปฏิสนธิวิญญาณในครรภ์มารดาในท้องแม่ทุกคน วันคลอดวันเกิดนั่นก็คือว่าตายออกมาจากท้องแม่ กลับเข้าไปอีกไม่ได้แล้ว นั่นก็มันตายอย่างหนึ่ง ตายในในออกมาจากท้องแม่มาอยู่ข้างนอก เมื่อมาอยู่ข้างนอก นอนอยู่ในกองอุจจาระปัสสาวะร้องไห้น้ำตาไหล มันก็ตายมาโดยลำดับลำดับ ที่แรกไปมาทางไหนไม่ได้ ต่อมาก็มี บิดามารดาพ่อแม่ช่วยดูแลให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ตายมาโดยลำดับลำดับ ตายจาก ไปไหนมาไหนไม่ได้มันก็ ร่างกายมันก็ไปได้มาได้มันก็ตายมาโดยลำดับ กลับคืนไปอีกไม่ได้แล้ว จนกระทั่งมาถึงขั้นเด็กไปโรงเรียนเรียนหนังสือภาษาของโลกประเทศของตน เมื่อพ้นจากการศึกษาก็เป็นคนหนุ่มคนแข็งแรงทำมาหาเลี้ยงชีพ มันตายไปโดยลำดับลำดับ อีกไม่นานก็ตกไปถึงวัยกลางคนสี่สิบห้าสิบ มันก็ตายไปโดยลำดับ มันพลัดพรากจากสัตว์และสังขารไปโดยลำดับลำดับ ถ้าผู้ภาวนาจะมองเห็นไว้ได้ว่าแรก รูปนามกายใจนี่เกิดที่ไหน เกิดในท้องแม่ ภายนอกก็เกิดที่จังหวัดไหนบ้านเรือนอยู่ที่ไหนมันก็ตั้งต้นจากนั้น เปลี่ยนแปลงตายมาโดยลำดับลำดับ เมื่อเพื่อนมนุษย์ นักบวชนักบ้านตาย ก็ไปเผาผีจีกระดูกกัน ความตายนี่ไม่เลือกว่า ในกรุงในกทมในต่างจังหวัด บ้านนอกคอกคามเม ในวัดในบ้าน ตายกันทางนั้น แม้เมื่อวานนี้ไปโน่น บ้านสันโปร่ง ก็ว่าผู้ใหญ่บ้านตายเอาผู้ใหญ่บ้านไปเผาทิ้งเผาผีจีกระดูก งานมากน้อยวันนี้ หาคนมาฟังเทศมีน้อย เพราะผู้ใหญ่บ้านตาย หน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านตายทำไมก็มันใหญ่แล้วนะ ใหญ่เต็มบ้าน ก็ยังตายไปอย่างนั้น มรณะภัยคือความตาย เมื่อผู้ใหญ่บ้านสันโป่งตาย พระเราก็ตายได้ เณรเราก็ตายได้ แม่ขาวนางชีก็ตายได้ อุบาสกอุบาสิกาก็ตายได้ตายดีเหมือนกัน มันรอเวลา รอเวลาเข้าวาระเขา รออยู่เมื่อใดจะเป็นวาระของเรา วันวานนี้ก็พ้นมา คืนนี้ก็จวนจะพ้นไปแล้ว ยังไม่ได้ยังไม่ได้วาระ นาวังมันจะมาถึงวาระเราละวาระเขานั้นหัวเราะได้ เมื่อถึงวาระเราแล้วมัน หัวเราะไม่ได้ละ ทำไมข้าพเจ้าจึงเจ็บอย่างนี้จึงตายเวลานี้ ขอให้พัดวันประกันพรุ่งไปอีกสักหน่อยไม่ได้หรือพญามัจจุราช อืม มันผัดไม่ได้ละ มรณังเมภาวิสติ ต้องเตือนจิต ผู้รู้ผู้หลงอันนี้ให้มันรู้ไว้ มันยังไม่ตายก็ให้ถือว่ามันรอวันตายอยู่เท่านั้น นั่งรอวันตาย นั่งภาวนารอวันตาย ยืนรอวันตาย เดินไปสู่ความตาย นอนรอท่าความตาย อยู่อย่างนี้แหละ จิตอย่าได้ประมาท พุทโธในจิตธัมโมสังโฆในจิตในใจ อย่าให้จิตใจประมาท เลินเล่อเผลอเลอ พระองค์ทรงตรัสแล้วว่าทุกลมหายใจเข้าออก อย่าประมาท ประมาทพลาดพลั้งตายได้ทุกเวลา ประมาทไม่ได้ คือว่าลืมไม่ได้ นึกไว้เตือนจิตไว้ ไม่ให้จิตมันคิดเพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมาไปทางอื่น ให้จิตมาจดจ่ออยู่ที่ปลายจมูกที่ลมหายใจเข้าออก ความจริงลมหายใจเข้าออกมันไม่มีสุขมีทุกข์มันเป็นธาตุลม ผู้เป็นสุขเป็นทุกข์ก็คือจิตนี่แหละ จิตดวงที่รู้อยู่ในตัวในใจ ดวงนี้แหละมันเป็นทุกข์เป็นสุขอยู่ เพราะความยึดถือ จิตไม่ปล่อยไม่วาง จิตวางเฉยไม่ได้ จิตปลดอารมณ์รู้เท่าอารมณ์ไม่ได้ มันก็เลยเป็นทุกข์ใจ ผู้ใดมาเห็นว่าการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคล ในสิ่งทั้งหลายที่เราผ่านมาแล้ว ผ่านอยู่ในปัจจุบัน แต่จะไปต่อในอนาคตกาล จงภาวนาตามรู้เห็นอยู่ทุกขณะทุกเวลา เวทิตโพพึ่งรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิต จำเพาะจิตใจในขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ลงไป พุทโธในเวลานี้ธัมโมในเวลานี้สังโฆในเวลานี้ เตือนใจของตัวเองในเวลานี้เนี่ยตัวเองเทศนาให้ตัวเองฟัง ใจนี่แหละเป็นผู้สอนผู้บอกใจของเราเอง เอาใจสอนใจเอาจิตสอนจิต เอาจิตเตือนจิต ปัญญาวิชาความรู้ก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ แต่ว่าถ้าขาดสติขาดสมาธิขาดศีลสมาธิปัญญามันก็ไม่รู้ ต้องเตือนจิตนี้อยู่ทุกเวลา ปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปเป็นบทสอนกรรมฐานที่สุด ในร่างกายสังขารนี้ ภายในตัวนี่แหละเต็มไปด้วย ปุพโพโลหิตเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ ถ้าหากว่าคนเราหนังหุ้มอยู่นี่แหละไม่มี มีแต่เนื้อแต่เอ็นคลุมกันอยู่ แมลงวันทั้งโลกนี่แหละมันจะบินล้อมเป็นบริวาร มากินน้ำเลือดน้ำเหลือง มาไข่หนอนใส่ เนื้อใส่ น้ำเลือดน้ำเหลืองไว้ มองเข้าไปให้ทะลุปุโป่ง จิตอย่าไปหลบอยู่มุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ ต้องตื่นขึ้นลุกขึ้น ตามรู้เห็น รูปนามกายใจพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่านามรูปังอนิจจังนามและรูปไม่เที่ยงนะ นามรูปังทุกขังนามและรูปกายใจนี้เป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุข นามรูปังอนัตตานามและรูปเป็นอนัตตาคือว่าไม่ใช่ ของเราไม่ใช่ตัวเรา ตามรู้ตามเห็นในจิตใจนี้อยู่ทุกขณะทุกเวลา จิตใจจะเย็นสบายมีความสุขความทุกข์จะหายไป กิเลสราคะมันก็ตกไปกิเลสโทสะมันก็ตกไปกิเลสโมหะก็ตกไป เมื่อกิเลสราคะโทสะโมหะตกออกจากจิตใจไปที่อื่นแล้ว จิตใจภายในก็จะ เกิดความรู้แจ้งแสงสว่างขึ้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อย จึงจำเป็นต้องโอปนยิกธรรม น้อมเข้ามารวมเข้ามาเตือนจิตเตือนใจดวงนี้ ตามรู้เห็นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มรณะกรรมฐานเห็นแจ้งอยู่ภายในจิตใจนี้ คนอื่นผู้อื่นจะรู้จะเห็นไม่รู้ไม่เห็นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่จิตใจของเราเองให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจ มาชำระจิตใจดวงนี้ให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดปราศจากมลทินโทษ ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง